สวัสดีครับ บลูบอลเด็ดมาแล้วฮะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางวันนี้ครับเราไปกันที่ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสนัดที่ สอง จัดสเต็ปห้าโดนใจให้อีกเช่นเคยครับ จะมีคู่ไหนน่าลุ้นน่าเชียร์บ้างก่อนจะไปเข้าเรื่องของเรากัน ฝากคุณผู้ชมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละหนึ่งไลค์และฝากกดติดตามบลูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บลูบอลเด็ดด้วยครับและอีกหนึ่งช่องทางของเรานะครับผมฝากแอดไลน์ด้วยนะครับที่ แอท บี โอ โอ เจ็ด แปด เก้า ครับ แอดกันเข้ามาเยอะนะครับที่ แอท บี โอ โอ เจ็ด แปด เก้า ฝากไว้ด้วยครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่าฮะ คู่แรกครับโบโลญญาเจ้าบ้านเปิดสนามเรนาโตดาวลาล่ารับการมาเยือนไฟบวก เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ ห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอลโบโลญญาต่อ ศูนย์จุดห้า ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ Ford Mob ผลโหวตรวม หกพันหกร้อยหกสิบเอ็ด คน ให้เจ้าบ้านโบโลญญามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้มาเยือนอย่างไฟบวกมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราย้อนกลับไปดูฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดและผลได้เสียของคู่นี้กันครับ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านโบโลญญานะครับ แบ่งเป็นชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง ฮะ นัดที่แล้วนะครับในลีกนะฮะเสมอเลเช่มา สองสอง นะครับ เกมเยือนกันโชเซเรียอาต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียครับ แพ้แอสตันวิลล่ามา หนึ่งศูนย์ นะครับ เกมเยือนยูฟ่ายูโรปาลีกนัดที่แล้วนี่เองครับ รอง ศูนย์จุดห้า เสีย ชนะเจนัว สองหนึ่ง นะครับ เกมเย่ากันโชเซเรียอาต่อ ศูนย์จุดห้า กินเต็มครับ แพ้เอซีมิลาน หนึ่งศูนย์ นะฮะ เกมเยือนกันโชเซเรียอารอง ศูนย์จุดห้า เสียนะครับและชนะโคโม่ หนึ่งศูนย์ ครับ เกมเย่าฟุตบอลกันโชเซเรียอาบอลราคาเสมอกินเต็มฮะ ด้านฟอร์ม ห้า เกมหลังของไฟบวกผู้มาเยือนครับ แบ่งเป็นชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นัดที่แล้วเสมอฮอฟเฟนไฮม์มา หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ เกมเย่าบุนเดสลีกาต่อปอปอเสียครึ่ง ชนะบาเซล สองหนึ่ง นะครับ เกมเย่าฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกต่อ หนึ่งจุดสองห้า เสียครึ่ง ชนะแวร์เดอร์เบรเมน สามศูนย์ ครับ เกมเยือนฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน รองปอปอกินเต็มครับชนะสตุตการ์ด สามหนึ่ง ครับ เกมเย่าบุนเดสลีกาบอลราคาเสมอกินเต็มฮะ และแพ้ เอฟ ซี โคโลน หนึ่งประตูต่อสี่ นะครับ เกมเยือนบุนเดสลีกาบอลราคาเสมอเสียครับ คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ นี่จะเป็นการเจอกันครั้งแรกอย่างเป็นทางการในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสนัดที่สองนี้ครับ ทัศนะก่อนเกม by พงโกลงโต๊ะ วี ไอ พี เจ้าถิ่นโบโลญญาประเดิมเกมแรกในรายการนี้ด้วยการบุกไปพ่ายแอสตันวิลล่ามา หนึ่งประตูต่อศูนย์ ขณะที่ทีมเยือนไฟบวกครับ ผลงานนัดแรกในรายการนี้พวกเขาเปิดบ้านเชือดบาเซลไป สองหนึ่ง เกมนี้เรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูก แนะนำว่าอยู่ฝั่งรองทีมเยือนดีกว่าครับ เพราะมองว่าไฟบวกช่วงนี้กำลังทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง แถมฝั่งเจ้าบ้านโบโลญญามักจะ rotation ผู้เล่นในเกมกลางสัปดาห์หลายตำแหน่งแน่นอนว่าคุณภาพย่อมลดลงอยู่แล้ว เกมวันนี้ดูทรงแล้วเทใจไปทางทีมเยือนมากกว่าครับ ทีเด็ดบอลอยู่รองไฟบวกราคา ศูนย์จุดห้า นะครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฮะ ไฟบวกยันเสมอ โบโลญญาไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ฮะ อัตราความมั่นใจ แปด เต็ม สิบ กำแพงอยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ หวังสกอร์ต่ำครับผม คู่ที่ สอง กลาสโกเซลติกครับ ตัวแทนจากสกอตแลนด์เจ้าบ้านเปิดสนามเซลติกพาร์ครับการมาเยือนสปอร์ติ้งบราก้าจากโปรตุเกสครับ เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ตีสองนะฮะ ราคาบอลกลาสโกเซลติกต่อ ศูนย์จุดห้า ลบห้า ใครจะชนะคู่นี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ ฟอร์ดม็อบ ผลโหวตรวม ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า คน ให้เจ้าบ้านกลาสโกเซลติกมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างสปอร์ติ้งบาก้ามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮะ ฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมและผลได้เสียครับ เริ่มที่เจ้าบ้านเซลติกนะครับ แบ่งเป็นชนะไป สอง เสมอไป สาม ครับ เกมที่แล้วเสมอฮิเบอร์เนียน ศูนย์ศูนย์ นะครับ เกมเหย้าสกอตแลนด์พรีเมียร์ลีกต่อ หนึ่งจุดห้า เสียครับ เสมอเซอร์เวนาสเวด้า หนึ่งหนึ่ง นะฮะ เกมเยือนฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีก บอลราคาเสมอจบเจ้าครับ ชนะพาทิกทิสเซล สี่ศูนย์ ฮะ เกมเยือนสกอตติชคัพต่อ สองจุดสองห้า กินเต็ม ชนะคิวมานอก สองหนึ่ง นะฮะ เกมเยือนสกอตติชพรีเมียร์ลีกต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เสียครับ และเสมอกลาสโกเรนเจอร์ ศูนย์ศูนย์ นะฮะ เกมเยือนสกอตติชพรีเมียร์ลีกต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียครับ ด้านฟอร์ม ห้า เกมหลังของผู้มาเยือนอย่างสปอร์ติ้งบลากาเกมที่แล้วแพ้นาซีอองนาว ศูนย์หนึ่ง นะฮะ เกมเหย้าฟุตบอลโปรตุเกสปีเมล่าลีกาต่อ หนึ่งจุดสองห้า เสีย ชนะเฟเยนูร์ด หนึ่งศูนย์ นะครับ เกมเหย้ายูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสครับ ต่อ ศูนย์จุดสองห้า กินเต็มครับ เสมอวิตอเรียกีมาไลหนึ่งหนึ่ง นะครับ เกมเยือนฟุตบอลโปรตุเกสปีเมล่าต่อ ศูนย์จุดสองห้า เสียครึ่ง แพ้กิววิเซนเต้ ศูนย์หนึ่ง นะครับ เกมเหย้าฟุตบอลโปรตุเกสปีเมล่าต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียครับ และเสมอลีโออาร์ฟ สองสอง นะครับ เกมเยือนฟุตบอลโปรตุเกสปีเมล่าลีกาต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียครับ สถิติ Head to Head การพบกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันมาแค่ สอง ครั้งเท่านั้นนะฮะ ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ชนะกันไปคนละ หนึ่ง เกมครับผม พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาด by เจ เค อีเลฟเว่น แม้เจ้าบ้านกลาสโกเซลติกครับจะผ่าตัดเปลี่ยนทีมค่อนข้างเยอะพอสมควรในซีซั่นนี้ และฟอร์มการเล่นก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่พีคมากมายนัก ทว่าตลอด สิบเอ็ด เกมท้ายทุกรายการ ก็ยังไม่แพ้ใครเลยและเก็บชัยไปถึง หก ครั้งเสมอ ห้า ยิงรวมกันทั้งสิ้นกว่า สิบเจ็ด ประตูเลยทีเดียวครับ เกมนี้ยิ่งได้บู๊ในรังเหย้าตัวเองก็ยิ่งกุมความได้เปรียบมากขึ้นเป็นเท่าตัวสอดคล้องกับทีมเยือนสปอร์ติ้งบาก้าครับที่อาจจะประเดิมสวยเปิดลังเอาชนะเฟนูร์ดมาได้ หนึ่งศูนย์ ในเกมแรกของรอบลีกเฟส แต่อย่างไรก็ดีครับผลงานโดยรวมตลอด ห้า เกมหลังสุดทุกเวทีดูไม่จืดเลย เพราะเกมที่ชนะเฟเยนูร์ดคือชัยชนะหนเดียวเท่านั้น เสมอ สอง แพ้ สอง และโดนทะลวงแนวรับยับรวม ห้า ตุง เชื่อว่าสไตล์การเล่นกับมาตรฐานของนักเตะยังสู้ระบบของกุนซืออย่างเบรนแดน ร็อดเจอร์ไม่ไหว แนะนำว่าอยู่ต่อกัสโกเซลติกมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าครับผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฮะ กัสโกเซลติกเปิดบ้านตบ สปอร์ติ้งบาก้าไปเบาๆ สองหนึ่ง แล้วกันครับ อัตราความมั่นใจ แปด เต็ม สิบ นะฮะ กำแพงอยู่ที่ สองจุดห้า วางสกอร์สูงครับผม คู่ที่ สาม ครับ ลูโดโกเลตตัวแทนจากบัลแกเรียเจ้าบ้านเปิดสนาม อูเวฟามาอารีนารับการมาเยือนเรอัลเบติสจากสเปนครับ เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ ห้าทุ่มสี่สิบห้า ตามเวลาในประเทศไทย ราคาบอลเรอัลเบติสบุกมาต่อ ศูนย์จุดห้า ใครจะชนะคู่นี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ฟอร์ดม็อบผลโหวตรวมนะครับ หกพันเก้าร้อยเก้า คน ให้เจ้าบ้านลูโดโกเลตมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ฮะ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ส่วนผู้มาเยือนอย่างเรอัลเบติสมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราไปเช็คฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ เริ่มที่เจ้าบ้านลูโดโกเลตนะฮะ แบ่งเป็นชนะไป สาม เสมอ สอง ครับ ชนะ พี เอฟ เค มอนตาน่า สามศูนย์ ครับ เกมเหย้าเฟิร์สลีกบัลแกเรียต่อ สองจุดสองห้า ได้ครึ่ง ชนะเมาโม่ สองหนึ่ง นะฮะ เกมเยือนฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสนัดที่แล้วนี่เองครับ รอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า กินเต็ม เสมอเลฟสกี้โซเฟีย ศูนย์ศูนย์ นะครับ เกมเยือนเฟิร์สลีกบัลแกเรีย รองปอปอได้ครึ่ง เสมอโลโคโมทีฟพอลดิฟ หนึ่งหนึ่ง นะครับ เกมเยือนเฟิร์สลีกบัลแกเรียต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียนะครับ และชนะโบเตฟฟอบดิฟ สองหนึ่ง นะฮะ เกมเหย้าเฟิร์สลีกบัลแกเรียต่อ หนึ่งจุดสองห้า เสียครึ่งครับ ด้านฟอร์มผู้มาเยือนอย่างเรอัลเบติสครับ แบ่งเป็นชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะครับ เกมที่แล้วชนะโอซาซูน่ามา สองศูนย์ ครับ เกมเหย้าลาลิก้าสเปนต่อ ศูนย์จุดห้า กินเต็ม เสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ สองสอง ครับ เกมเหย้าฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกต่อปอปอเสียครึ่งครับ ชนะเรอัลโซซิดัด สามหนึ่ง นะครับ เกมเหย้าฟุตบอลลาลิก้าสเปนต่อ ศูนย์จุดห้า กินเต็มฮะ เสมอเลบันเต้ สองสอง ครับ เกมเยือนฟุตบอลลาลิก้าสเปนต่อ ศูนย์จุดห้า เสียครับ แพ้แอตเลติกบิลเบา หนึ่งสอง นะครับ เกมเหย้าลาลิก้าสเปนรองปอปอเสียครับ สถิติ Head to Head การพบกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันมา สอง นัดนะฮะ ในรายการยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่เองครับ เป็นทางด้านเรอัลเบติสครับ เอาชนะไปทั้ง สอง นัดเลย พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาด by โพลิสติโตเรอัลเบติสกลับมาเล่นด้วยความมั่นใจหลังจากชนะถึง สาม จาก สอง นัดที่ผ่านมา และทำได้แค่เสมอฟอเรสต์ สองสอง ในเกมแรกจึงต้องโฟกัสที่ สาม แต้ม อย่างไรก็ตามลูโดโกเลตครับก็อยู่ในช่วงเข้าฝักด้วยการเข้าวินถึง สอง ใน สาม แมตช์ล่าสุดเช่นกัน แถมยกพลบุกทุบมอลโมในนัดแรก เกมนี้ก็คงลงเฝ้าหลังด้วยความมั่นใจครับ อย่างไรก็ตามเรื่องประสบการณ์และความครบเครื่องเป็นรองทีมเยือนจากลาลิก้า รวมถึงปูมหลังเดิมๆเรอัลเบติสก็เอาชนะลูโดโกเลตได้ตลอดทั้งสองหนที่เจอกัน ดังนั้นเกมนี้ยังมองว่าผู้มาเยือนอย่างเรอัลเบติสจะกลับบ้านด้วย สาม คะแนนแน่นอนครับ ราคา ศูนย์จุดห้า วางบอลต่อไปเลยครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฮะ เรอัลเบติสบุกพิชิตลูโดโกเลต สอง ประตูต่อ หนึ่ง อัตราความมั่นใจ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ นะครับ กำแพงอยู่ที่ สองจุดห้า วางสกอร์สูงฮะ คู่ที่ สี่ เอ เอส โรม่าครับ เจ้าบ้านเปิดสนามสตาดิโอโอลิมปิโกรับการมาเยือนลิว เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ ห้าทุ่มสี่สิบห้า นะครับ ราคาบอล เอ เอส โรม่าต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลบสิบ ใครจะชนะคู่นี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ฟอร์ดม็อบผลโหวตรวม เจ็ดพัน แปดร้อยสิบสี่ คน ให้เจ้าบ้าน เอ เอส โรม่ามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้มาเยือนอย่างลิวมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดของคู่นี้และผลได้เสียครับ เริ่มที่เจ้าบ้านโรม่านะครับ แบ่งเป็นชนะไป สี่ แพ้ไป หนึ่ง ครับ เกมที่แล้วชนะเวโรนามา สองศูนย์ นะฮะ เกมเย่าฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อ หนึ่งจุดสองห้า กินเต็ม ชนะนีส สองหนึ่ง นะครับ เกมเยือนยูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสนัดที่แล้วนี่เองครับ ต่อปอปอกินเต็ม ชนะลาซิโอ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เกมเยือนฟุตบอลกันโชเซเรียอาบอลราคาเสมอกินเต็มครับ แพ้โตริโน่ หนึ่งศูนย์ นะฮะ เกมเย่ากันโชเซเรียอาต่อ หนึ่งลูกเสียครับและชนะปีซ่า หนึ่งศูนย์ นะฮะ เกมเยือนฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้ครึ่ง ด้านฟอร์ม ห้า เกมหลังผู้มาเยือนอย่างลิวครับ แบ่งเป็นชนะไป สาม แพ้ไป สอง นะครับ เกมที่แล้วแพ้ลียง หนึ่งศูนย์ นะครับ เกมเย่าฟุตบอลลีกเอิงต่อปอปอเสียครับ ชนะ เอส เค บาน สองหนึ่ง ครับ เกมเย่าฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสต่อ หนึ่ง ลูกจบเจ้า แพ้ลอง ศูนย์สาม ครับ เกมเยือนฟุตบอลลีกเอิงรอง ศูนย์จุดสองห้า เสีย ชนะตูลูส สองหนึ่ง ครับ เกมเย่าลีกเอิงต่อ ศูนย์จุดห้า กินเต็มและชนะลอริยอง เจ็ดหนึ่ง นะฮะ เกมเยือนฟุตบอลลีกเอิงต่อ ศูนย์จุดสองห้า กินเต็มครับ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับ ต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ฮะ เป็นเกมกระชับมิตรสโมสรนะครับ เป็นทางด้านผู้มาเยือนอย่างโรม่าครับ ชนะลิวไป สาม ประตูต่อ สอง ทัศนะก่อนเกม by พงโกล้มโต๊ะ วี ไอ พี เจ้าถิ่นโรม่าภายใต้การทำทีมของกุนซือจานปิเอโร กาสเปรินี พวกเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเลยฮะ แถมในเกมแรกของศึกยูฟ่ายูโรปาลีกก็บุกไปเชือดทีมจากฝรั่งเศสอย่างนิสมาได้ สองหนึ่ง อีกด้วย แมตช์นี้เตรียมรับมือกับอีกหนึ่งสโมสรจากแดนน้ำหอมอย่างริว บอกเลยว่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่เต็มไปด้วยความเข้มข้นอย่างแน่นอน โดยเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะมองว่าโรม่าได้เปรียบที่เล่นในบ้าน และผลงานของพวกเขาก็กำลังดีแบบสุดๆ เกมนี้เลยมองว่าโรม่าจะเปิดบ้านเชือดทีมเยือนได้อย่างแน่นอนครับ ฟันธงโรม่าคว้าชัย ผลสกอร์ที่คาดของเกมคู่นี้ครับ โรม่าเปิดบ้านเอาชนะลิวไป สอง ประตูต่อศูนย์ครับ อัตราความมั่นใจ แปด เต็ม สิบ กำแพงอยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ วางสกอร์ต่ำนะฮะ คู่ที่ ห้า เฟียนูร์ดตัวแทนจากฮอลแลนด์นะครับ เจ้าบ้านเปิดสนามเดคูอิฟรับการมาเยือนแอสตันวิลล่าจากอังกฤษครับ เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ตีสองนะฮะ ราคาบอลแอสตันวิลล่าต่อเสมอครับ ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ ฟอร์ดม็อบ ผลโหวตรวม เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบห้า คน ให้เจ้าบ้านเฟยนูร์ดมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮะ ด้านผู้มาเยือนอย่างแอสตันวิลล่ามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เราย้อนไปดูฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมและผลได้เสียกันครับ เริ่มที่เจ้าบ้านเฟนูร์ดนะครับ แบ่งเป็นชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับ เกมที่แล้วชนะโกนิงเก้น หนึ่งศูนย์ ฮะ เกมเยือนพีเมดัสต่อ ศูนย์จุดห้า กินเต็ม แพ้สปอร์ติ้งบาก้า ศูนย์หนึ่ง นะฮะ เกมเยือนยูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสรอง ศูนย์จุดสองห้า เสียนะครับ เสมออักมา สามสาม นะฮะ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ดัตบอลราคาเสมอจบเจ้า ชนะฟอร์ทูน่าซิตตา สองศูนย์ นะครับ เกมเย้า ฟุตบอลพรีเมียร์ดัตต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ได้ครึ่งครับ และชนะฮิลวีน หนึ่งศูนย์ ฮะ เกมเย้าฟุตบอลพรีเมียร์ดัตต่อ หนึ่งจุดห้า เสียครับ ด้านฟอร์ม ห้า เกมหลังของผู้มาเยือนอย่างแอสตันวิลล่าครับ แบ่งเป็นเสมอไป สาม ชนะไป สอง นะครับ นัดที่แล้วชนะฟูลแลมนะฮะ เกมเย้า สามหนึ่ง ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ ศูนย์จุดสองห้า กินเต็ม ชนะโบโลญญา หนึ่งศูนย์ ครับ เกมเย้ายูฟ่ายูโรปาลีกต่อ ศูนย์จุดห้า กินเต็ม เสมอซันเดอร์แลนด์ หนึ่งหนึ่ง นะฮะ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ ศูนย์จุดห้า เสียครับ เสมอเบรนท์ฟอร์ด หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ เกมเยือนฟุตบอลคาราบาวครับต่อ ศูนย์จุดสองห้า เสียครึ่ง เสมอเอเวอร์ตัน ศูนย์ศูนย์ ฮะ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกบอลราคาเสมอจบเจ้าครับ สถิติ head to head การเจอกันของคู่นี้ฮะ คู่นี้เคยเจอกันมาแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับ ต้องย้อนกลับไปวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นู่นเลยครับ เป็นเกมกระชับมิตรสโมสรนะฮะ เป็นทางด้านแอสตันวิลล่าครับ เอาชนะเฟนูร์ดไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง ทัศนะก่อนเกม by เจ เค อีเลฟเว่น จริงอยู่ที่ฟอร์มการเล่นหากมองภาพกว้างก็ต้องบอกว่าเจ้าบ้านเฟนูร์ดดูดีกว่าพอสมควร อย่างไรก็ดีครับ หากดูแค่ผลงานในช่วงหลัง ก็ปฏิเสธไม่ลงว่าทีมเยือนแอสตันวิลล่าฟอร์มแจ่มกว่าเยอะเลยฮะ ด้วยการคว้าชัยรวด สอง เกมท้ายทุกรายการ และผลิตสกอร์รวมกันทั้งสิ้นกว่า สี่ ประตู แถมบอลถ้วยรายการนี้ก็เหมือนว่าพวกเขาจะเน้นอยู่เหมือนกันครับ เพราะไม่ถึงขนาด rotation ส่งเด็กผสมสำรองลงเลย แต่ก็ยังมีตัวหลักคอยแบกอยู่ ตัดภาพมาที่เจ้าบ้านครับ ซึ่งฟอร์ม สาม เกมท้ายทุกเวที ชนะเสมอและแพ้อย่างละครั้งเท่ากัน แต่นัดแรกที่บุกพ่ายสปอร์ติ้งบาก้า ศูนย์หนึ่ง พวกเขาก็ rotation กันชนิดเละเทะเลยทีเดียว และก็ไม่แปลกครับที่ผลจะออกมาแบบนี้ ดูทรงแล้วมีแววผู้มาเยือนจะบุกเอาชนะได้สบายครับ ที่เด็ดวางบอลต่อแอสตันวิลล่าราคาเสมอนะครับผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ แอสตันวิลล่าบุกชนะเฟียนูร์ดสองประตูต่อหนึ่ง กำแพงอยู่ที่ สองจุดห้า วางสกอร์สูงฮะ อัตราความมั่นใจ เจ็ดเต็มสิบ และนี่ก็คือแนวทางของเราทั้งหมดประจำวันพฤหัสบดีที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮะ จัดฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสมาให้ ห้า คู่เน้นๆครับ จะมีคู่ไหนบ้าง ผมพรีวิวลงสกอร์ให้เท่าไหร่ เราไปสรุปกันเลยดีกว่าครับ คู่แรกครับโบโลญญาเปิดบ้านรับการมาเยือนไฟบวก เกมนี้เจ้าบ้านโบโลญญาต่อ ศูนย์จุดห้า นะครับ ผมให้เสมอกันในเวลาไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง กำแพงอยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ วางสกอร์ต่ำครับ คู่ที่สอง กัสโกเซลติกเปิดบ้านรับการมาเยือนสปอร์ติ้งบาก้า เกมนี้เจ้าบ้านกัสโกเซลติกต่อ ศูนย์จุดห้า ผมให้เซลติกชนะบราก้าไป สองหนึ่ง นะฮะ กำแพงอยู่ที่ สองจุดห้า วางสกอร์สูงครับ คู่ที่สาม ลูโดโกเลสเปิดบ้านรับการมาเยือนเลอัลเบติสครับ เกมนี้ผู้มาเยือนอย่างเลอัลเบติสบุกมาต่อ ศูนย์จุดห้า ผมให้เบติสชนะลูโดโกเลสไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ กำแพงอยู่ที่ สองจุดห้า วางสูงครับ คู่ที่สอง โรม่าเปิดบ้านรับการมาเยือนลิวครับ เกมนี้เจ้าบ้านโรม่าต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ผมให้โรม่าชนะลิวไป สองศูนย์ นะครับ กำแพงอยู่ที่ สองจุด จุดห้าศูนย์ วางสกอร์ต่ำ และคู่ที่ ห้า ครับ เฟเยนูร์ดเปิดบ้านรับการมาเยือนแอสตันวิลล่า บอลคู่นี้ราคาเสมอนะครับ ผมให้แอสตันวิลล่าบุกมาชนะเฟเยนูร์ดสองประตูต่อหนึ่งกำแพงอยู่ที่ สองจุดห้า วางสกอร์สูงครับ สถิติทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึกฟันธง ลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟัง ผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศครับ คุณผู้ชมมั่นใจคู่ไหนโดนใจคู่ไหนเชิญไปคิดวิเคราะห์ แยกแยะกันเอาเองได้ตามชอบตามสบายเลยครับ และอย่าลืมนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละหนึ่งไลค์และฝากกดติดตามบูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บูบอลเด็ดด้วยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ โชคดีและแกน